ครับ
เป็นยังไงบ้างครับดูบรรยากาศแบบนี้แล้วภาคใต้เป็นพื้นที่แย่งชิงกันเยอะมากทีเดียวภูมิใจไทยก่อนหน้าเหมือนจะมั่นใจตอนนี้เนี่ยความมั่นใจคิดว่ายังเท่าเดิมไหมครับประเมินจากที่เห็นแล้ว
สำหรับผมนะฮะการเลือกตั้งครั้งนี้ของภูมิใจไทยนี่ต้องต่อสู้พอสมควรสำหรับการยึดพื้นที่ ภาคใต้ครับ
ครับ
อย่างมากครับ ครับแข่งกัน พรรคใหญ่3พรรคนะครับ พรรคกล้าธรรมพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรค ภูมิใจไทยครับ
ครับ
ครับ
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเราชวนคุณปิติพงศ์มาคุยเนี่ยนะครับเพราะว่าคุณปิติพงศ์เนี่ยเคยอยู่พรรคใหญ่มาก่อนนะเคยอยู่เพื่อไทยมาก่อน
ฮะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยก็มาทำพรรคตัวเองคือทำพรรคตัวเองมาตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งก่อนแล้วนะครับคือพรรคเป็นธรรมและได้สสเข้าสภาด้วยแต่คุณปิติพงศ์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์
ฮะ
ที่ได้เข้าสภานะครับทั้งที่เป็นหัวหน้าพรรคนะแล้ววันนี้ก็ยังเดินหน้าสู้ต่อมาทำพรรคแล้วก็ได้วิเคราะห์การเมืองกับเราเนี่ยกับเนชั่นเนี่ยตอนที่มาร่วมเวทีก็โอ้โหวิเคราะห์ได้น่าสนใจ
ครับ
ก็คือมองว่าภูมิใจไทยเนี่ยเหมือนจะมีความผิดพลาดและปัญหาภายในอยู่พอสมควรใช่ไหมฮะในขณะที่หลายๆโพลหรือหลายๆนักวิเคราะห์เนี่ยบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยไปโลดแน่แต่คุณปิติพงศ์เนี่ยมองว่าภูมิใจไทยน่าจะมีปัญหาภายในอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ภูมิใจไทยเป็นพรรคที่มีปัญหาภายในในอนาคตอย่างแน่นอนครับเพราะเนื่องจาก
ครับ ครับ
สองสามปัจจัยใหญ่นะครับ
ครับ
เรื่องแรกคือภูมิใจไทยเนี่ยมีบ้านใหญ่เข้าไปเยอะไป
อืม ครับ
นะครับ ฮัลโหล
ครับครับ
ครับได้ยินครับชัดเจนครับ
คือเข้าไปเยอะเกินไปคือถ้าเข้าไปมากแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในอนาคตใช่ไหมครับ
มีบ้านใหญ่เข้าไปเยอะเยอะเยอะมากจนกระทั่ง ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องต่อมานะครับ เรื่องต่อมาเรื่องที่สองคือว่า ภูมิใจไทยเนี่ยผลงานที่ผ่านมายังไม่ชัดเจนว่าจะมีผลงานอะไรที่ประชาชนเชื่อมั่นที่จะสามารถที่จะเข้าไป ทำงาน ได้อย่างชัดเจนนะครับ
ครับ ครับ
ประมาณที่เรื่องที่สามเนี่ยรัฐบาลต่อไปเนี่ยเป็นรัฐบาลของรัฐบาลผสม
ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
รัฐบาลผสม เมื่อรัฐบาลผสมเนี่ยพรรคแต่ละพรรคก็จะมีสัดส่วนทางการเมืองที่ ต้องแบ่งโควต้ารัฐมนตรีกันไปถูกไหมครับ
ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
นะครับคราวนี้เนี่ยคำถามที่สำคัญคือว่าสมมุติว่าครม.เข้าไปมีการแบ่งครม.กันเองเนี่ยนะครับโควต้ารัฐมนตรีที่เป็นส่วนกลางที่ภูมิใจไทยใช้หาเสียงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เช่นคุณสุปจีคุณ
เอกนิติคุณศรีหศักดิ์ครับ
ศรีหศักดิ์อะไรทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นยึดโควต้ากลางทั้งหมดเนี่ยโควต้าของสสบ้านใหญ่ที่แต่ละพรรค ที่เข้าไปพรรคตัวเองอ่ะจะเกิดปัญหาขึ้นแน่นอน
ครับ
ท่านนึกออก พี่ก๊อฟนะครับ นึกออกใช่ไหมครับ
ครับครับ
คือว่าเพราะว่าสมมติว่าแบ่งกัน10เก้าอี้เนี่ยครม.ส่วนกลางจะเอาไปอย่างน้อยก็เป็นประมาณ7เก้าอี้ถึง8เก้าอี้แล้วแล้วโควต้าสสพื้นที่ที่บ้านใหญ่ที่เข้าไปจะทำยังไง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับคุณปิติพงศ์ครับทีนี้
ถูกไหมฮะ
เราก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยคือเขาจะไปแบ่งครม.ได้เนี่ยเขาต้องชนะเลือกตั้งก่อน ทีนี้ก่อนเลือกตั้งเนี่ยเราเห็นปัญหาอะไรของภูมิใจไทยบ้างไหมครับโดยเฉพาะในอย่างในภาคใต้เนี่ยการสื่อสารของคุณพิพัฒน์แม่ทัพภาคใต้เนี่ย
ใช่ครับ
มันในทางการเมืองเนี่ยมันสร้างปัญหาหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นการประกาศจุดยืนไปเลยให้คนชอบตัวเองก็มาเลือกนะครับคนที่ยังไม่ตัดสินใจมาเลือกตัวเองหรือว่ามันเป็นความผิดพลาดในการสื่อสารเชิงวาทกรรมครับ
ครับคือนับตั้งแต่ผมทำงานตั้งแต่ไทยรักไทยมาไม่ใช่ของเพื่อไทยนะฮะไทยรักไทยเมื่อ20
ครับ ครับ
ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
การสร้างวาทกรรมแบ่งแยกนะครับ เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะการหาเสียงลักษณะนี้การเลือกหาเสียงเรื่องการชังชาติก็ดีการหาเรื่องไม่เอาเราเข้ามาแน่หรือเรื่องต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นกับวาทกรรมมาแล้วเรื่องดังนี้ทั้งสิ้นนะครับซึ่งตอนนั้นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นคนใช้กับพรรค
ครับ ครับ
เพื่อไทยและพรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชนนะครับ ในตอนนั้นนะครับ มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นทันทีว่าสังคมเนี่ยมันไม่ใช่ถูกแบ่งแยกกันอย่างนั้น
ครับ
และการหาเสียงในลักษณะครึ่ง เอาตัวเรา ดีและตัวคนอื่นไม่ดีนะครับมักจะตอบคำถามขึ้นมาลำบากว่าคุณดีคุณดีอย่างไร
ครับ
ไอ้ที่ไม่ดีไม่ดีอย่างไร นะครับ มันทำให้สังคมเกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายโดยชัดเจน
ครับ
นะครับครับ
ครับก็คือว่าพอ
มันจะเกิดปัญหาขึ้นในการหาเสียงครับ
ฮะ ครับก็คือว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจริงๆวันนี้พรรคประชาธิปัตย์หยิบเรื่องนี้มาโจมตีพรรคภูมิใจไทยแต่ในอดีตพรรคประชาธิปัตย์ตอนแข่งกับไทยรักไทยก็ทำแบบนี้มาแล้วเหมือนกัน <laughs> อย่างนั้นนะ
ใช่ครับใช่ครับพรรคประชาธิปัตย์เคยเป็นต้นกำเนิดในการทำเรื่องนี้นะต้องพูดอย่างนั้นแล้วกันในแนวคิดอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วการหาเสียงผมว่าเป็นการหาเสียงแข่งขันในเรื่องนโยบายเรื่องตัวบุคคลเนี่ยมันจะดีกว่าเยอะ นะครับว่าคุณจะทำอะไรไม่ทำอะไร
อืม
ผู้สมัครแต่ละท่านเนี่ยท่านมีความสามารถมีแคลิเบอร์อย่างไรอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
หรืออย่างไรอันนี้จะเหมาะสมกว่าแต่การที่การเลือกลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการหาเสียงที่ผมว่า มันทำให้เกิดสังคมเนี่ยมันมีความ แบ่งแยกกันเกินไป
ครับ
ครับแล้วก็ไม่มีประโยชน์ ในการที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยรักชาติมากกว่าคนอื่นเขาหรือว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีมากกว่าคนอื่นเขา อะไรต่างๆทั้งหมดมันเพราะมันพิสูจน์กันไม่ได้หรอกครับโดยคำพูดนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
คุณปิติพงศ์ครับ ทีนี้ถ้าในฐานะที่มีประสบการณ์ทางการเมืองทั้งร่วมอยู่ในพรรคใหญ่มาก่อนแล้วก็ทำพรรคการเมืองเองด้วยนะครับแล้วก็ฝ่าฟันกันมาเนี่ยหลายสมัยแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มองว่าประเมินว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยโอกาสถึง150นี่มีจริงๆไหม
โอ้โหผมไม่กล้าอาจเอื้อมที่จะไปประเมินพรรคการเมืองพรรคอื่นนะฮะแต่ในส่วนตัวเนี่ย
ครับ อืม
ผมเชื่อมั่นว่า จำนวนสสของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ น่าจะขยับขึ้น
ครับ
แต่ก็ประเมินไม่น่าถึง150นะฮะ
ครับ
รวมบัญชีรายชื่อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่น่านะครับไม่น่า
ครับแล้วสามพรรคใหญ่ที่เป็นการเมืองสามก๊กที่เรียกกันอยู่ทุกวันเนี้ย
ครับ ครับ
จะมีพรรคไหนถึง150ไหมครับดูแล้วอันนี้เราประเมินคร่าวๆนะ
ครับ
ครับ
ถ้าพรรคอันดับหนึ่งนะฮะ ถ้าพรรคอันดับหนึ่งอ่ะอย่างน้อยต้องประมาณ140
ครับ
ถึง 150 ที่จะเป็นพรรคอันดับหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
ครับประมาณนั้นครับ
ครับ
ครับ
แล้วย้อนกลับไปที่พรรคเป็นธรรมของคุณปิติพงศ์บ้างครับตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับรอบนี้
รวมบัญชีรายชื่อนะครับ
ครั้งที่แล้วถ้าจำได้เนี่ยได้เบอร์3ใช่ไหมฮะรู้สึกจะเป็นเบอร์เลขตัวเดียวแต่ครั้งนี้เป็นเลข 2ตัวใช่ไหมครับแล้วตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับมีหวังแค่ไหนครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ 45ฮะ หมายเลข45ครับก็คือว่าคืออย่างนี้นะฮะพรรคเป็นธรรมเนี่ย
ครับ
เรายุทธศาสตร์เราวันนี้เราเดินยุทธศาสตร์ที่สำคัญประมาณ 2-3 เรื่องใหญ่เรื่องแรกคือ
ครับ
เราจะแจ้งเกิด เราจะแจ้งเกิดไปแล้วในรอบเลือกตั้งรอบที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เรื่องนี้เราอาสาตัวเองเข้ามาทำงานเป็นรัฐบาลโดยใช้นโยบายในการหาเสียงนะครับเช่นนโยบายปฏิทินเป็นธรรมนโยบายทางด้านของ เรื่องจัดการเกษตรนะครับปฏิทินเป็นธรรมเรื่องที่สองคือเรื่องนโยบายหมูปิ้งที่จะช่วยเหลือคนที่เข้าให้เข้าถึงแหล่งทุนต่างๆนะครับยุทธศาสตร์ของพรรคตอนนี้ไปได้ดี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าพรรคเนี่ยจะสามารถมีที่นั่งสสในสภาทั้งในระบบเขตและระบบบัญชีรายชื่ออย่างแน่นอนจากการที่พรรคทำโพลส่วนตัวนะฮะ
ครับ
แต่จำนวนก็คงไม่ได้มากมายอะไรก็เป็นแค่จำนวนพอสามารถที่จะทำงานในสภาและก็อาจจะมีโอกาสได้เข้าเป็นร่วมกับทำงานกับรัฐบาลได้ถ้าพรรคการเมืองใหญ่เขาสนใจแนวคิดและนำเราไปร่วม ในการที่จะให้โอกาสเราเข้าไปทำงานครับ
ครับ
ประมาณนั้นครับ
ช่วยขยายแคมเปญหมูปิ้งหน่อยนี่ผมเห็นอยู่ในโซเชียลมีเดียเหมือนกันมันยังไงครับแคมเปญหมูปิ้งเนี่ยฮะ
อ๋อ นโยบายหมูปิ้งเนี่ยก็คือเป็นนโยบายซึ่งให้คนรากหญ้านะฮะคนที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้เนี่ยนะครับสามารถที่จะนำคือรัฐบาลเนี่ยจะออกเงินให้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ออกเงินให้ก่อนจำนวน 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับแล้วแต่ความสามารถให้ประชาชนไปสร้างตัวเองไปประกอบอาชีพ นะครับ ในจำนวนเงินนั้นนะครับโดยเงินนั้นที่เราให้เป็นเงินดิจิตอลนะครับไม่ใช่เงินสด
อ๋อครับ
เพราะว่าโดยผ่านจากแอปเป๋าตังค์เพราะนั้นการที่เราออกให้ก่อนเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ไปสร้างอาชีพทำกินและเราก็เก็บค่า รายได้เงินต้นที่ออกไปจากยอดขายที่เขาขายให้
อืม
ที่เรายกตัวอย่างหมูปิ้งให้เห็นสมมุติว่าคุณขายหมูปิ้ง100ไม้เราขอ 10ไม้กลับ
ครับ อืม
ขอ10ไม้กลับในต่อวันนะฮะต่อวันเป็นต่อวัน
ครับ
เพราะนั้นถ้า10ไม้กลับต่อวันเนี่ยประมาณ10วัน ก็จะได้เงินทุนคืน
ครับ
รัฐบาลจะไม่ได้เสียสักบาท
อืม
ครับเพียงแต่รัฐบาลจะหาเงินให้เขาก่อนคราวนี้เงินที่หาจากไหนผมก็ประมาณการว่าทุกครั้งที่มีการ ที่มีงบประมาณเนี่ยฮะรัฐบาลจะมีงบล้างท่ออยู่
ครับ
นะครับ งบล้างท่อพวกนี้เป็นงบที่ หน่วยงานต่างๆต้องส่งเงินคืน คลังอยู่แล้วนะครับเพราะใช้ไม่หมดเงินพวกนี้เราก็จะถูกปั่นออกมาหรือเป็นงบที่แปรยติของสสเพราะนั้นจะไม่กวน
ครับ
งบหลักของแต่ละกระทรวงที่กระทรวงเขาได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับใช้เงินไม่มากแล้วเงินก็ไม่ได้หายและระบบเงินดิจิตอลเนี่ยก็จะพูดจริงๆว่าก็คือใช้แอปกระเป๋าตังค์หรือแอปที่ประชาชนคุ้นชินอยู่แล้ว
ครับ
นะครับมันก็สามารถที่จะ ทำงานได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งงบไปพึ่ง จัดการแอปใหม่ทำแอปใหม่เลยทั้งสิ้นนะครับ ก็ประมาณนั้นโดยใช้ระบบ QR code ในการซื้อของจ่ายของนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วคนสามารถที่ภาพรวมสามารถทำได้ผมตั้งเป้าไว้นะครับ ก็อย่างน้อยก็คือประมาณคนขั้นต่ำก็ประมาณ 100,000 คนขั้นต่ำในชุดแรกนะฮะแล้วก็ขยายฐานไปเรื่อยๆ
ครับ
คิดว่าจะทำให้เศรษฐกิจฐานรากที่ประชาชนตัวน้อยที่ไม่มีเงินเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
สร้างรายได้เสริมสร้างตัวเองได้ นะครับแล้วก็สามารถนำเงินเข้ามาใช้จับจ่ายใช้สอยแล้วก็สามารถสร้างมูลค่าพื้นฐานของชีวิตของตัวเองมากขึ้น
ครับ
แก้ปัญหาต่างๆที่นั่นที่ตัวเองไม่มีรายได้แล้วที่สำคัญที่สุด
ครับ ครับ
ไม่ต้องใช้เงินนอกระบบไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบ
ครับ
ครับน่าสนใจครับ
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับคุณปิติพงศ์ครับ
ฮะประมาณนั้นครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ